เมื่อเรามีธรรมะอยู่แล้ว คงหนีไม่พ้นคำกล่าวว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ศาสนาพุทธ มีหลักธรรมคำสอน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยมีเป้าหมาย คือมุ่งให้ทุกคน มีธรรมะ มีคุณธรรม และสอนให้คนเป็นคนดี ดังนั้น ศาสนาแต่ละศาสนา จึงมีหลักธรรมคำสอนของตนเอง เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ปัญหาของเราส่วนมาก ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญา หรือไม่รู้ว่า อะไรถูก อะไรผิด แต่เมื่อมีความกดดัน การยั่วยุ เราคิดไม่ทัน คือกระแสกิเลส มันชักนำคล่องกว่า ฉะนั้น สิ่งท้าทาย คือทำอย่างไร ปัญญา จะวิ่งมาทัน นี่เป็นบทบาทของการเจริญสติ และการเกิดขึ้นของสติ เป็นเงื่อนไข ของการใช้ปัญญา พอเรามีสติ ก็เหมือนตื่นขึ้นมา คำถามว่า นี่ถูกหรือผิด ควรหรือไม่ควร เหมาะหรือไม่เหมาะ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะผุดขึ้นมา และเครื่องระลึกถึงที่ตั้งของสติเป็นพื้นฐาน ในชีวิตประจำวันก็คือศีลห้า การรักษาศีล นั่นแหละคือการเจริญสติ คนขาดสติ มีทางเลือกน้อย ส่วนผู้มีสติ มีทางเลือกมาก เพราะถ้าขาดสติ จิตจะตกร่องตามความเคยชินตามกิเลส หากเมื่อตั้งสติแล้ว จิตที่เป็นกลางจะละเอียด สามารถพิจารณาแง่มุมต่างๆแยกแยะ ผลดีผลเสีย ในระยะสั้น ระยะยาว คือคิดได้เพราะมีสติ การเจริญสติ จึงสำคัญมาก ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนแต่เรื่องให้หมดทุกข์ และเป็นปัจเจกบุคคล ที่ต้องเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เหมือนที่พระองค์ได้ทรงค้นพบด้วยพระองค์เองมาแล้ว ดังนั้นขอให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอน แล้วทุกท่าน จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ธรรมะ สร้างทางสว่างแห่งความสำเร็จในชีวิต และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ให้กับผู้ที่ศรัทธา นั่นก็คือตัวเราเองนั่นเอง